ดีพี่น้องป้องปายหมดทุกผู้ทุกคนเด้อมื้อนี้คำลากำลังเดินทางไปที่วัดสามัคคีไสพี่น้อง เพื่อไปตักบาตรญาติน้ำงานสมโภชพระเนาะ ที่วัดสามัคคีไสพี่น้องเอ้ยอากาศก็สิหนาวๆหมอกคุณสลัวสิแหละพี่น้อง คำลากับเพื่อนเนาะเพื่อนสาวของคำลาที่ไปไปเส้นไปด้วยกันทำบุญก็ทำด้วยกันเนาะก็จะมาละสองคนพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำกันเนาะว่า อ่างานเพิ่นเกี่ยมสมโภชพระนี่สิเป็นจังไดเพราะว่าเจ้าศรัทธานี่เพิ่นอยู่อยู่อ่าต่างประเทศพุ่นเด้พี่น้องอยู่อันประเทศอ่าหยังเกาะ ยู เอส เอ ว่าซั่นเด้พี่น้องเอ้ย คำลาก็โอ้ยโชคดีมีโอกาสได้พบได้เจองานแบบนี้เนาะก็เลยว่า ใกล้สิฮอดวัดแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าวัดนี้ก็จะอยู่เทิงภูเนาะ อยู่เทิงภูพี่น้องเอ้ยก่อนจอดรถพี่น้องสิเอารถมาจอดไว้ที่บ่อนนี้ก่อนเนาะจังขึ้นเมื่อเทิงย่างขึ้นเมื่อเอา มื้อนี้คนจะมาบักหลายแหละพี่น้องเอ้ยหลังจากที่จอดรถไว้ลุ่มพี่น้องเนาะ จะเป็นโซน จอดรถ ก็ได้ย่างขึ้นภูพี่น้อง ฟังเสียงหายใจทั่วทีทั่วทีนิดนึง เพราะว่าพัดจะเออ วัดจะตั้งอยู่บนดอยพี่น้องเอ้ย ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย พอดีเพิ่นถ่ายรูปเนาะ นี่จะเป็นสภาพงานพี่น้อง บรรยากาศ งานตักบาตรที่วัดสามัคคีไส ก็มีหลายคนมาเด้อพี่น้องเอ้ย งานรอพระพี่น้อง สมโภชพระ เห็นบ่พี่น้องอันนี้จะเป็นเจ้าศรัทธาเพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ พระอาจารย์ใหญ่
ตั้งคนนึก
เออเอาโลดเอาโลด
ที่เพิ่นเป็น
สองคนสกประกาศสมัยว่านิมนต์เพิ่นมา
เอายืนดีๆแม่เพิ่นอยากได้รูปนี่นะนี่นะนี่นะ
บอกครูบาบุญนะนะ ประกาศสมัยแล้วก็นี่
นี่ก็จะเป็นอ่า สถานที่เพิ่นเกี่ยมเพื่อจะรอพระพี่น้องเอ้ย เราสาธุนำกันเด้อพี่น้องเอาบุญนำกัน นี่ก็เป็นครูบาที่มื้อนั้นมามาถวายอันปัจจัย อันนี้จะเป็นอ่าเริ่มเริ่มเนาะพี่น้องเนาะถ้าอีกประมาณอีกสามสิบนาทีนี่คนแฮงสิหลายพี่น้องเอ้ย
เอาวิดีโอนะ เอาถ่ายรูปนะทุนึกเบิ่งรูปนะทุนึก โอ้
เดี๋ยวนี้เบิ่งรูปเบิ่งจอแด้
ย เบิ่งจอนะอ่ายิ้มยิ้มยิ้มเลย
ซ่องเสี่ยวที่สักไปนำกันเนาะ ไปฮอดเนาะฮอดยอดเกี้ยวพี่น้องเอ้ยไปทำบุญทำเออไปทำบุญทำทานพี่น้องญาตินำสะให้ไผเพิ่นว่า โอกาสได้กินได้ทานถือว่าเป็นบุญวาสนาพี่น้องเนาะ ญาตินำสะให้ไผเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยพี่น้องเอ้ย
ให้เป็นทรัพย์ภายในเราไปเนาะเออให้เป็นส่วนบุญส่วนกุศล ส่วนพระอานิสงส์ส่งอยู่สู้คำทุกคำแรงพระอานิสงส์ส่งเนาะเอายังไงก็ขอ
ภาพบรรยากาศพี่น้องเอ้ยโฮงทานเนาะของแต่ละภาคส่วน
อย่าลืมอย่า
ที่มาโมทนาทาน เจ้าศรัทธาอาหารว่านข้าวตามซอกพี่น้องแอบชะเดอันนี้จะเป็นเต้าหู้หรือว่าปลาต้องโกเนาะพี่น้องเนาะ จืดฮ้อนๆอยู่นี่เลยเด้อ ขอจอกหนึ่งเด้สองจอกเนาะ ไปหาหมูจอกหนึ่ง บุญกรรมบุญสู้เด้อ ดวงตะเวนกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย นี่ก็จะเป็นเจ้าศรัทธาเพิ่นมาจากต่างประเทศเด้อพี่น้อง การตักบาตรเด้อพี่น้องตักบาตรสามัคคีพี่น้องเอ้ย
มีเข้าใส่กิ่งไม้ เจ็ดตกเหวฝังดินไว้ฝังดินไว้คือฝากไว้ในพระพุทธศาสนา
คนก็หลายหลายเนาะ
ก็คือ
บรรยากาศการตักบาตรญาตินำเด้อพี่น้องเอ้ยออกตนญาติโยม หลายหลายพี่น้อง คนเข้ามาแต่ละทิศแต่ละทางเนาะมาสร้างสมทำทานมา
และก็เพิ่นให้มีศรัทธาถวายของ ในการก่อเกตธรรมจักร แต่เมื่อวานนี้เนาะ
เจ้านะ
มีศรัทธา
โอ้ยกำลังรอพระเด้อพี่น้องหลังจากตักบาตรเรียบร้อยเราก็เข้าสู่พิธี รอพระพี่น้องเอ้ย
สร้างโรงทาน มีความสุขเย็น สนั่น
ใจพี่น้องทำด้านหน้าพระพิธีเลยพี่น้องเขา ไปอาทำด้านในสร้างเนาะ เออทำ ในสร้างทำสีสีขาวในสร้าง ได้ออก ต้อง ต้อง ตั้งใจพี่น้องเขา เออ สาว
รอพระเด้อพี่น้อง
ใจของ
รอทองเนาะทองคำเนาะ
เป็นอย่างสูง ได้บุญที่ของทานของกุศลสร้าง
หัวใจเพิ่นว่าเนาะ คำลากะพามาฝากมาตอนพี่น้องท่านผู้ชม
คนทุกท่านเด้ อ ปีใหม่ฟ้าใหม่ขอให้มีสุขมีชัย
ยอมือสาธุนำกันเด้อ
เออคิดเอาเงินขอให้ได้เป็นทองคิดเอาทองขอให้ได้เป็นห้างขอให้มีแต่โชคแต่ลาภไหลเข้ามาหาพี่น้องเด้อคิดจะเอาของคำลาให้ได้มาของผ้าคิดจะของผ้าให้ได้มาสู่ผ้าพี่น้องเด้อ ความผิดพลาดแก้แก้ได้มาพี่น้องเด้อความหัก ความเมตตา นำพาพวกเจ้าให้ความสุขเนาะ
อิทาโห โต สหสัพเพ อิยาติ ภิ
เอาใจใส่ประการใดก็
สุนัข ตังสุปะ
ถามหาคณะกรรมการได้เด้อประเด็นเด้
สุปะปะ
อ เอาขอให้ได้
ทังสุโห
ประกอบส่วนรอพระพุทธรูปต่างขอให้ได้ประกอบส่วนรอพระพุทธรูปเออบูชาแล้ว
ติตังสุขโต สุภโหทั งมโนกัมมัง ปากินาปาทากินาติกาตวานานาพันธา ปาทากิเน เต อัตลตาสุขิตา อาพุทธัสสะสะเอ อโลกาสุขิตาโห สหสะ เพ ยาติ ภิสุนัขตังสุมัง สุปาทังสุ ติตังสุขโตสุภโหโตจะสุติตัง ยาเลสุปตากินากาย
รอพระ เออ
กัมมังวาจากัมมัง ปทากินังมโนกัมมังป
เทแล้วเริ่มเทแล้วพี่น้องเนาะ เออ ตามมามา
โอ้งามขึ้นเลยล่ะ
เทแล้วเนาะ
แม่
เออ ให้ได้ประกอบส่วน
มันดอกความฮ้อนอะนะจนว่านะ
รอพระพุทธรูปเพิ่นก็ถือว่าสุดยอดแห่งบุญแห่งมหากุศลทุกคนทุกท่านเนาะเออให้มีความสุขความเจริญเด้อความกินความทานเออทุกคนทุกท่านพี่น้องเนาะ
สาธุ อนุโม
สาธุขอพระกุศลเนาะจงมากำมาสู่ทอนขอได้ดังความมักความปรารถนา ทุกสิ่งทุกประการเด้อ สาธุยอมือนำขน้อยเด้อ
ในการเทความหล่อใน
ทุกสิ่งทุกทางเนาะ
นี้
ขอบใจหลายๆเด้อที่ติดตามรับชมขอให้ได้พลังกุศล
ก็ได้
ขอให้ ได้บุญทั่วหน้าขอให้ดังความมักความปรารถนาเด้อ
หล่อ
ต่อไป
ตัวเองก็ได้นำไป เป็น หล่อเป็นกองนักลงจากกองเพื่อ